แล้วลุงค่อยๆทรุดตัวนั่งลงแล้วเงยหน้ามาบอกเขาสองคนว่าแล้วก็ชี้ไปตรงนี้ลุงตายตรงนี้เออแล้วก็น้องบีก็มองออกไปอ่ะมันมีผู้ชายอ่ะแก่ๆคนหนึ่งใส่ชุดขาวๆเก่าๆมายืนอยู่แล้วก็ชี้หน้าน้องบีแล้วก็พูดว่ามึงลบหลู่กู
อืม
แล้วก็พอจุดธูปขอเข้ามาที่ต้นไม้ใหญ่อ่ะอย่างอย่างที่บอกตอนต้นนะครับจุดจุดที่เขามาที่เขามากางเต็นท์นะมันอยู่ต้นไม้ใหญ่ๆสักพักอ่ะพอเขาขอเข้ามาเรียบร้อยก็ได้เจอสิ่งที่สยอง
ครับ
ก็เห็นตรงมันมีร่างดำๆอ่ะดำๆลักษณะเหมือนคนอ่ะเหมือนคนถูกไฟคอกตายอ่ะมารุมกินอาหารที่เขาไปไหว้
หือ
แขนลุงอ่ะมันเริ่มเปลี่ยนสีครับคุณแบงค์มันเปลี่ยนจากคนธรรมดาเป็นสีดำเหมือนไฟไหม้แล้วหนังของลุงเริ่มย่นแล้วมีกลิ่นไหม้ขึ้นมาไม่ถึงสิบวิครับ
ครับ
ทั้งน้องบีและน้องแอนต้องตกใจสุดขีดยืนขาแข็งตาค้างแล้วลุงค่อยๆทรุดตัวนั่งลงแล้วเงยหน้ามาบอกเขาสองคนว่าแล้วก็ชี้ไปตรงนี้ลุงตายตรงนี้